สัตุสาสเน โคตังมาเหสุงตัสสะเตชะสา
แสงไฟแห่งดวงประทีปจำนวนนับพันดวงที่ส่องแสงสว่างไสวบนลานพระพุทธมณฑลสุทัศน์แห่งนี้ เกิดจากการร่วมกันสร้างจิตอธิษฐานของพุทธศาสนิกชนที่เข้ารับพระธุดงค์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รูป ในโครงการธุดงค์ธรรมชัยเพื่อฟื้นฟูจิตใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม อีกทั้งยังเป็นการตั้งจิตอธิษฐานให้ประเทศไทยอยู่เย็นเป็นสุข พุทธศาสนิกชนจะร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร เจริญจิตภาวนาและจุดประทีปถวาย เป็นพุทธบูชาแก่พระธุดงค์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป โดยการจัดงานในวันนี้มีพระเทพยามหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายร่วมกับ ยี่สิบสี่ องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดโครงการธุดงค์ธรรมชัย เพื่อฟื้นฟูเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม เป็นการสร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดินณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
โครงการนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องจากพระบวชเข้าพรรษาสามเดือนก็จะมีการเดินธุดงค์แต่ช่วงที่ผ่านมาก็น้ำท่วมเราจึงมาจัดช่วงนี้หลังจากเหมือนกับว่าเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็มาสู่การปฏิบัติฝึกสมาธิแล้วเนื่องจาก เป็นลูกศิษย์หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็เดินตามรอย เหตุ สถานที่สำคัญของท่านรวมทั้งหกจังหวัดซึ่งประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยก็คือจังหวัด กรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาและนครปฐมเนี่ยประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ พระท่านก็เลยเมตตาเดินผ่านหกจังหวัดเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจชาวบ้านด้วยว่าให้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปฮะ
หนึ่งพันสองร้อยสิบ รูป ซึ่งถือว่าท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมควรแก่การบูชาได้เดินธุดงค์มาผ่านพุทธมณฑลจะได้มาบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑล ก็เป็นการเฉลิมฉลองเริ่มวันเริ่มต้นของการจัดเตรียมกิจกรรม ซึ่งจะมาในงานวิสาขบูชางวดหน้า ซึ่งจะมีชาวพุทธนานาชาติทั่วโลกนะมาที่ประเทศไทยไม่น้อยกว่า สี่ห้าพัน รูปคนเนี่ยก็จะมาที่พุทธมณฑล เราก็จะเริ่มปี สัมพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี คล้ายๆ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ อันนี้เป็น ยี่สิบหก พุทธศตวรรษ ถือว่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยเนี่ยได้เกิดมาได้ ได้เจอ ยี่สิบหก พุทธศตวรรษ และก็ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของชาวไทย และก็ชาวพุทธทั่วโลก ก็จะถือว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกนะครับ
ครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ช่วยขอความเมตตาขอความอนุเคราะห์ กับสาธุชนที่
กิจกรรมธุดงค์ธรรมชัยเริ่มต้นเมื่อวันที่ สอง มกราคม และจะไปสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมระยะทางทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยคณะสงฆ์จากทั่วประเทศเดินธุดงค์ทำสมาธิแผ่เมตตา ขจัดปัดเป่าภัยพิบัติในพื้นที่ที่เคยประสบภัยน้ำท่วม ให้พบเจอแต่ความร่มเย็น พ้นจากทุกภัยยันตรายทั้งปวงนอกจากนี้โครงการธุดงค์ธรรมชัยในครั้งนี้ถือเป็นการเดินธุดงค์ของพระสงฆ์จำนวนที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย
ครับห่มร่มของท่านด้วย
พระธุดงค์จะช่วยกันบิ๊กคลีนนิ่งศาสนสถานที่พุทธมณฑลแห่งนี้ด้วย
กรุณา
ลิซ่าหนุนอนันต์ Voice TV รายงาน
นิมนต์ยืน